สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าตัว Army อาร์ หกศูนย์เจ็ด มามาดูกัน ต้องบอกก่อนครับ แพลตฟอร์มของ Army นี่เขาเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ เดี๋ยวจะอธิบายฟังมาดียังไงนะครับ มาดูกันกับเจ้าตัว Army อาร์ หกศูนย์เจ็ด Army อาร์ หกศูนย์เจ็ด อ่าดูแพ็กเกจก่อน แพ็กเกจของ Army เขาก็ plain ๆอย่างนี้นะครับ มีบอกว่าเป็นรุ่นอะไร แล้วก็มีโลโก้เขาไอ้ม้าเหล็กนะครับ ม้าเหล็กม้ามีปีก <laughs> เออโอเคอ่ะเข้าเรื่องกันนะครับ เจ้าตัว Army อาร์ หกศูนย์เจ็ด นะครับ เปิดกล่องมาเป็นยังไงบ้างนะครับ เปิดกล่องมาตามแพลตฟอร์มของ Army ครับ ก็จะมี ปืน มี magazine แล้วก็จะมีคู่มือเขาอ่ามาดูกันนะครับ เจ้าตัว Army อาร์ หกศูนย์เจ็ด นะครับ เป็นยังไงนะครับ เจ้าตัว Army อาร์ หกศูนย์เจ็ด ก็คือเจ้าตัว เอส ที ไอ เอส ที ไอ DVC Carry นะครับ มา มาดูกัน ชิ้นงานเป็นยังไงบ้างบอกเลยว่าชิ้นงานดีมากนะครับ เจ้าตัวนี้มันมา ถ้าบอกเลยว่ามันมาต่อยอดแต่เจ้าซีรีส์ หกสิบ เอ็กซ์ นะครับ มาตั้งตั้งแต่ หกศูนย์หนึ่ง ที่เป็นเจ้าตัวจอห์นวิทจำได้ไหม แล้วเขาก็ต่อยอดมาปุ๊บตัดไอ้ตัวนี้สั้นลงนะครับ แล้วก็มา อ่าไอ้ลาย สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีลายโลโก้ของเขานะครับ แล้วก็มีตัว ดี วี ซี นี่เขียนตรงนี้ ดี วี ซี Carry นะครับเอาภาพไม่เดี๋ยวผมตัดภาพนิ่งใส่ให้นะครับ ตูด magazine นะครับ ก็มีลายเจ้าตัว เอส ที ไอ นะครับ แต่ว่าไอ้ตรงกลางมันเขาเจาะรูไว้ให้เติมแก๊สได้ง่ายขึ้นนะครับ ชิ้นงานเป็นยังไงบ้าง ต้องถามต้องถามคนที่มีตัวจริงนะครับ เมื่อไม่นานมานี้ไม่กี่วันวันนี้น้องที่รู้จักกันท่านหนึ่งเขาโพสต์รูปเจ้าตัวจริงนี้ ทีมงานก็เลยบอกพี่บอยช่วยถ่ายเทียบให้หน่อย ก็ถ่ายออกมาเขาก็ตรวจโอเคใกล้เคียงของจริงมากนะครับ มีจุดต่างกัน <laughs> เฮ้ย Army คุณก็พลาดอีกแล้วนะ จุดต่างกันตรงท่ออย่างนี้ครับเขาบอกว่าท่อมันจะต้องไม่ใช่สีนี้นะครับ เจ้าตัวนี้ออกมาเป็นดำเงินเขาบอกว่าท่อมันเป็นสีทองแดงนะหรือไงเนี่ยนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ออกตัวนิดนึงว่าเรื่องปืนจริงผมไม่คล่องนะครับ เวลาผมยิงผมเห็นแต่ศูนย์หน้าศูนย์หลังตัวปืนผมไม่เห็น <laughs> โอเคไหมอันนั้นหน้าที่อีกทีมหนึ่งไม่ใช่กระทีมเราแหละก็อีกอีกคนนึงเขาจะคอยดูว่าเฮ้ยมันมันถูกต้องเป๊ะไหมถามว่าสวยไหมผมบอกบอกเลยว่าสวยมากนะครับนะศูนย์หน้าเป็นศูนย์อ่าเดี๋ยวเอามืออุดว่าศูนย์หน้าเห็นไหมมันจะเป็นตัวแท่งไฟเบอร์เห็นไหมศูนย์หลังเป็นศูนย์หลังตันนะครับ สามารถถอดได้นะครับ แล้วก็ไปหาศูนย์แต่งมาใส่นะครับ ตามภาพนิ่งที่ใส่ให้ดูนะครับ งานโอเคไหมโอเคมากนะครับ บอกเลย magazine บรรจุ ยี่สิบห้า นัด แต่ผมแนะนำว่าให้ใส่แค่ ยี่สิบ นัดพอนะครับเอ่อ magazine มันอ้วน เขาบอกว่ามีคนถามว่ามันมันเท่ากับอ่าตัว Hi-Capa ห้าจุดหนึ่งไหมบอกเลยว่าสั้นกว่า ผมกำลังสงสัยว่ามันถ้าถามว่าเท่ากับ สี่จุดสามไหมผมว่า เอ่อจะสั้นกว่า สี่จุดสาม หรือประมาณ สามจุดแปด เนี่ยแหละผมผมกะเอานะ ต้องออกตัวนิดนึงผมผมยังไม่ได้วัดกันจริงๆจังนะครับ แต่ว่าบอกเลยว่างานค่อนข้างโอเคนะ ถ้าใส่ถ้าใส่กับเจ้าตัว ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ตูดมันจะเหลือเห็นไหม โอเคป่ะนะ โอเคมาดูกันต่อนะครับ magazine ใช้ร่วมใครได้ใช้ร่วมกับ ดับเบิลยู อี ได้ฮะ Army ก็มีอยู่แล้ว หลังๆแม็ก Army ก็ไม่ธรรมดานะครับไอจุดที่คนบอกเอ้ยมันรั่วมันรั่วมันขันน็อตนิดเดียวก็หายโอเคไหมจริงๆมันซ่อมกันได้พวกนั้นมามาดูกันต่อ นะครับชิ้นงานสวยงามอ่ามีท่อนบนเป็นโลหะอ่ะไอตัว grip มือตรงนี้เป็นพลาสติกมีการทำลายมา นี่ ลายลายเดียวกับจอห์นวิทอ่ะเจ้าตัวนั้นอ่ะเหมือนกับลายกับไอตัว เอส ที ไอ ที ที ไอ อ่ะ ลายเดียวกันนะครับแต่ว่าผมว่ารู้สึกว่าจับมันสากมือดีนะครับลายผมว่าเหมือนอะไร ลายผมว่ามันเหมือนเกล็ดปลานะครับนะ วิ่งสามร้อยสิบถึงสามร้อยสามสิบฟุตต่อวินาทีนะงานค่อนข้างดีนะครับเสียงพอไหมครับโอเคป่ะอ่าอะไรไม่ต้องห่วงนะครับ นกมันมาแล้วไอ้นกนี่มาตั้งแต่จอห์นวิทแล้วนะ อะไรนกมาแล้วไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องบอกเลยว่าบางทีของเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเนี่ยอย่าง Army นะเราคุยกันได้เรากับโรงงานนี่ค่อนข้างคุยกันรู้เรื่องนะครับสามารถสั่งอะไรเข้ามาได้นะครับแต่รอนิดนึงเคยมีตอนยุค อาร์ สิบแปด มาใหม่ๆมีคนมาโวยวายผมแต่ทั้งที่เขาไม่ได้ซื้อผมหรอกแล้วเขามาโวยวายว่าเขาไม่ได้อะไรแล้วผมทิ้งเขา ก็รอหน่อยสิอะไรเดี๋ยวก็มาโอเคป่ะถามว่าตัวนี้ยิงดีไหมบอกเลยว่าสำหรับเจ้าตัว Army นะครับ ผมขอยิงนะจริงๆสัญญาไว้ขอหนึ่งปีที่จะเอามายิงข้างนอกแต่ว่า Army ต้องยิงครับเพราะอะไรเหรอครับ ไปดูในการทดสอบกันว่าโอเคไหม
เออมาครับอุปสรรคมันเยอะจังมามาเริ่มกันครับวันนี้มาพร้อมกับเจ้าตัว Army อาร์ หกศูนย์เจ็ด นะครับ STI DVC Carry นะครับเป็นตัว Compact นะครับ ศูนย์หน้าเป็นศูนย์หน้าแท่งไฟเบอร์ออปติกมีการเจาะ port มานะครับมีการทำบากมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ มีลาย STI อยู่ตรงตูดนะครับ ตัวปืนสไลด์เป็นโลหะนะงานสวยสวยมาก นะครับ ความแรงที่วัดได้วัดได้ที่ สามร้อยสิบถึงสามร้อยสามสิบ ฟุตต่อวินาทีบรรจุ ยี่สิบสี่ นัด นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าหลอดดูดน้ำเอาอยู่ไหม เมื่อกี้ถ่ายนี่หลายรอบแล้วเพราะว่า พอใช้หลอดสีขาวสีเหลืองมันมองไม่เห็น เอาใหม่มา คราวนี้หลอดสีดำเลย น่าน่าจะเห็นแล้วเนาะ นี่นะอยู่นี่นะโอเคไหม โอเคมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันว่าหลอดสีดำเอาอยู่ไหม โอเคไหมอันนี้น่าจะเห็นชัดเจนนะครับ เล็งตรงข้อ แต่ โดนตามว่าข้อหน่อยโอเคไหม โดนตรงเนี่ยตรงที่ผมคีบไปอยู่นี่เดี๋ยวไปดูกันสว่างสว่าง นะ ว่าชิ้นงานปืนดีสวย Army บอกเลยว่าความแม่นยำนี่ค่อนข้าง stable นะครับถ้าเทียบกับของจีนด้วยกันแล้ว Army นี่ ผมให้อยู่อันดับหนึ่งเรื่องความแม่นยำ นะครับนะ ตรงตรงนี้นี่ นี่เล็งเล็งข้อนี้โดนข้อนี้ ต้องปรับ hop ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ งานก็โอเคใช้ได้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปรอดูตัวเต็มกันนะ กว่าจะรีวิวได้
เป็นไงบ้างการทดสอบอย่างที่ยิงให้ดูโอเคไหม เอ่อออกตัวว่าหลังจากรักษาตามานะครับ มันก็มันก็เห็นแต่ว่าขอบข้างผมอย่างเงี้ยขอบข้างๆผมเนี่ยมันจะมันค้ำแล้วก็ เอ่อเห็นมันจะไม่ค่อยชัดมันเห็นน่ะเห็นหลอดแต่มันไม่ค่อยชัดตอนแรกจริงๆตอนก่อนที่คุณจะได้ดูคลิปเนี่ยผมถ่ายไปเกือบ สี่ห้ารอบนะ อ่ารอบแรกอ่าใช้หลอดสีดำแต่ว่ากล้องพอไปวางกลางแดดแล้วผมมองมองภาพในจอไม่ชัดผมก็ไม่เห็นว่าเอ้ยมันมันไม่เห็นไม่เห็นหลอดนะพอครั้งที่สองอ่าหลอดสีขาวก็ได้พอหลอดสีขาวปุ๊บ ไอ้แดดที่จ้ากับหลอดสีขาวมันมองไม่เห็นหลอดเลยนะถ้าใครถ้าใครตามในเฟซผมจะเห็นว่าผมผมมีโพสต์ครั้งแรกก่อนแล้วค่อยมา อ่าทำหลอดสีดำให้ดูเป็นตัวล่าสุดนะครับก็ยิงห้านัดก็โอเคไหมนะครับโดนบอกเลยว่าเป็นคนยิงปืนไม่แม่นผมไม่ใช่มือโปรบอกเลยผมไม่ใช่มือโปรนะครับผมยิงได้โรงงานให้ผมทดสอบเพราะว่าผมเป็นคนปกติไงถ้าผมยิงได้คุณก็ยิงได้ถูกไหม โอเคป่ะระยะประมาณสิบเมตรเป้าหลอดดูดน้ำใช้ได้นะครับก็ยิงได้ประมาณนั้นอาจจะซ้ำหลายรอบหน่อยบอกเลยว่าผมเป็นคนยิงปืนไม่แม่นแต่บอกเลยว่า Army ครั้งนี้แก้โจทย์มาดีเดี๋ยวมาดูกันมามาดูเจ้าตัวปืนกันพูดถึงเรื่องข้างในนะครับ ถอดสไลด์เหมือนปกติอ่าเหมือนเก้าหนึ่งดูภาพนิ่งไปเลยฮะถอดตึ๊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 ดออกมาผมเห็นอะไรบ้างนะสิ่งที่อยากจะให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวจะถอดให้ดูตรงนี้ด้วยนะครับสิ่งอยากให้ดูคือลูกสูบมีน้องคนหนึ่งก็ถามว่าพี่บอยครับทำไม อ่าเป็น high capa แล้วก็ยังได้สามร้อยสิบถึงสามร้อยสามสิบฟุตต่อวินาทีอ่าน้องน้องคนหนึ่งก็ถามผมผมก็เลยบอกว่าเจ้าตัวเนี้ยมันมันไม่เหมือนกับเจ้าลูกสูบ ดับเบิลยู อี นะครับลูกสูบ ดับเบิลยู อี อ่ะรัศมีของมันอ่ะมันจะมันจะได้ อ่าไม่ใช่รัศมีเส้นผ่าศูนย์กลางไอ้รูกระบอกสูบมันอ่ะ มันจะอยู่ที่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับแต่เจ้าตัว ตัวตัวเนี้ยจะเท่ากับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ของ ของ Army ของ Bell นะครับ คือ สิบสามจุดเจ็ด ถึง สิบสามจุดแปด มิลลิเมตรนะครับ วัดกันขนาดนี้เลย ดูภาพนิ่งที่เราทำให้ดูนะ เอ่อฉะนั้นกระบอกสูบมัน จะใช้ร่วมกับเจ้าตัว Bell Army ได้ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ได้ด้วย โอเคไหมนะครับ แล้วระบบมันค่อนข้างดี อ่า ถ้าใครถอดดูแล้วจะเห็นว่ายางกระบอกสูบมันค่อนข้างฟิต ฉะนั้นเวลามันถีบมันจะซัดกันเต็มๆเลย ปรับ ปรับนะครับ อาจจะไม่ถึงกับ hard kick นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าแรงเอาเรื่องอยู่ โอเคไหมนะครับ ถามแรงนี่ไม่ได้หมายถึงว่าความแรงของนั่นนะ หมายถึงแรง recoil จะค่อนข้างจะเอาเรื่องอยู่ แล้วอย่างอย่างที่จะให้ดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ในชุด ชุด กระบอกสูบมันเดี๋ยวแป๊บนึงตามองไม่เห็น ไม่ได้เปิดไฟอีกอ่ะเดี๋ยวขอเปิดไฟแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวขอเร่งก่อนนะ ขอเร่งก่อน เอ่อเนี่ยพอมองไม่เห็นเนี่ยจะต้องนี้นะทำกันสดๆให้เห็นเลยว่า เฮ้ยผมรีวิวผมค่อนข้างจริงใจนะเว้ยเฮ้ยคือดีผมก็บอกว่าดีไม่ดีผมก็บอกว่าไม่ดีนะ โอเคไหมมา เวลาถอดต้อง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 กดไอ้เจ้าตัว bush bush spring guide ลงมาก่อนนะครับ เพราะมันจะดึงไม่ได้นะ แล้วค่อยปึ๊บอ่าออกมา ถือออกมาอย่างนี้เลย โอเคไหมนั่นไงหลุดแล้ว รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง แกะแล้ว เออ โอเค มาดูกันต่อนะครับ ถอดเจ้าตัว spring guide ออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเคไหม นะจิจุด <laughs> ไม่ใช่จุดจุดที่อยากจะให้เห็นคือ ชุดท่อท่อเขาเป็น น่าจะเรียกว่า fixed barrel ก็ได้นะครับ คือ ธรรมดาเจ้าตรงเนี้ยนะถ้าเป็น high capa หรือหนึ่งเก้าหนึ่งมา ตัวนี้มันจะมันจะมันจะ มันจะต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงนะ เดี๋ยวตามองไม่เห็นอีกแล้ว ไม่ไม่ไม่อยู่ตรงแสงไม่เห็น เดี๋ยวแป๊บนึง มันจะต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงได้เพื่อจะหลบท่อ นะครับ แต่แต่รุ่นหลังเนี่ย ท่อมันท่อมัน fix คือมันจะมันจะเห็นไหมดันปุ๊บมันมันจะมันจะไม่ได้ดันเพื่อให้เจ้าตัวนี้ยกนะ ไม่ได้ดันเพื่อให้เจ้าตัวนี้ยก ฉะนั้น คือมันนิ่งๆอย่างเงี้ย แล้วมันไม่ขยับเนี่ยทำให้ความแม่นยำอย่างที่เห็นโอเคไหมนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะครับ บอกเลยว่าดีมาก แล้วชุดลั่นไกเขาไม่ต้องห่วงนะครับ อะไร ต้องให้ดูก่อนนะครับ หลายๆจุดมันใช้กันหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งได้นะ และหลายๆครั้งเนี่ยอะไหล่มันมารอแล้วนะครับ โอเคไหมนะ คือชื่อว่า Army อะไหล่ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวมาใจเย็นๆ คุยกับโรงงานได้ ทีม support ซี้กัน โอเคไหม ปืนยิงดีอย่างที่เห็นนะครับอะไหล่ชิ้นงานหาง่ายนะครับอ่าขอให้รู้เหอะว่าชิ้นไหนเสีย แต่ออกบอกออกตัวนิดนึง ขอเชาลูกค้าผมก่อนได้ไหม เพราะไม่ใช่ลูกค้าผมแล้ว <laughs> คุณเอะคุณมาโวยวายผมบางทีผมก็ไม่โอเคเหมือนกันนะ โอเคป่ะนะ ก็อย่างว่าครับค้าขายมันก็ต้องมีกันบ้างประมาณนี้นะครับ ชิ้นงานเห็นไหมเสียง ต้องบอกก่อน เสียง Army จะเป็นเอกลักษณ์เขาจะดังแคลปเสียงเขาจะดังแคลป เสียงเขาดังแคลมไม่รู้กล้องจับจับชัดหรือเปล่า ดับเบิลยู อี จะดังคลิ้ง ฟังเรื่อยๆเดี๋ยวอีกหน่อยอีกหน่อยคุณได้ยินเสียงขึ้นสไลด์คุณจะรู้เลยว่าไอเนี้ยยี่ห้ออะไรโอเคไหมโอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับก็เล่นบีบีกันอยู่ในกฎระเบียบนะครับแล้วมีอะไรดีๆจะรีวิวให้ดูอีก วันนี้วันตรุษจีนซินเอียอยู่ อะไรอะเออนั่นแหละหัวใช้โอเคป่ะ <coughs> บังเอิญไม่ค่อยเออสมัยเรียนบังเอิญแฟนเป็นเอกฝรั่งเศสไม่ใช่เอกจีนไม่งั้นก็จะพูดภาษาจีนให้ฟังโอเคอีซีติเตียอีซีเล่าซือโอเคไหมโอเคนะแล้วมีอะไรดีๆจะรีวิวให้ดูอีกนะแล้วขออภัยที่บางทีพูดอะไรผิดพลาดไว้บ้างแล้วก็สำหรับคน <coughs> คนที่จะติดต่อสอบถามอ่ะ คนที่อยู่ในเฟซ ก็คงไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าคนที่คนที่ไม่อยู่ในเฟซอยู่ในใน YouTube อ่ะก็ตามมาแล้วกัน ใน ไลน์ บอย บี บี การช็อปหรือ ไลน์ แอด ที เอ็กซ์ เอฟ ศูนย์หกสามสี่ เอ นะหรือก็ใน Facebook บอยปืนจีนรีวิวโอลี่ก็ตามมาดูแล้วกันนะโอเคครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วมีอะไรดีๆจะรีวิวดูอีกขอบคุณเฮียกับเจ ที่สนับสนุนผมขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนโอเคนะแล้วมีอะไรดีๆจะมารีวิวดูกันเดี๋ยวเร็วๆนี้มาเจอกับเจ้าตัว อ่า เอส ที ไอ Scato ชื่อแม่ง โอเคป่ะลายนี่ลายหลุยเลย <laughs> โอเคป่ะแล้วจะมารีวิวดูต่ออีกนะสวัสดีครับ